สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผม วันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับ ทางตัวผมเอง Aphroditez Gaming นะครับผมได้มีโอกาสมารีวิวเป็นตัวนี่ครับ ยาดมนะครับผมสมุนไพร Jongjaroen นั่นเองนะครับผมซึ่งตัวนี้ต้องออกตัวก่อนนะว่าผมแกะไปดูแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็มาอัดใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับผมโดยเดี๋ยวเราจะมา unbox กันดูนะว่าหนึ่งกล่องเนี่ยจะเป็นอย่างไร ตัวนี้ผมสั่งจาก Official เลยนะครับผมนี่เลย ใครอยากจะสั่งก็ไปสั่งตาม Official ตัวนี้ได้เลยนะครับ รับประกันของแท้แน่นอนโดยตัวเขาเองไม่ใช่ผมรับประกัน แต่เขารับประกันเองนะครับผม ตามนี้เลยนะจ๊ะ ตามนี้เลย โอเคครับหนึ่งกล่องก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆ ขนาดกำลังเหมาะมือนะครับผม ตัวนี้ผมแกะไปแล้วนะ ย้ำอีกรอบหนึ่งย้ำหลายรอบเลยนะครับผม ภายในกล่องนี้ก็จะแพ็กเกจมาอย่างนี้นะครับผม ก็จะประกอบไปด้วยยาดมหนึ่งชิ้นนะครับผม แล้วก็จะมีเป็นตัวนี่ครับ เป็นตัว thank you card นะครับผม thanks you card นะครับผม การขอบคุณ แล้วก็มีตัวธนบัตรให้ด้วยนะครับผม แต่นี้ไม่ใช่บัตรเงินจริงนะ หนึ่งหมื่นล้านนะครับผมของหลวงปู่เจ้าคุณศิลาสิริจันโทนะครับ เก็บใส่กระเป๋าสตางค์ได้เนาะตรงนี้ มงคลสิริมงคลนะครับ มาพระเอกของเราครับผมนี่คือสิ่งที่เราอยากได้นะครับผม ก็จะใส่ตัวป้องกันมาอย่างดีนะครับ เหมือนที่ใส่ Apple เลย น่าจะเป็นประเภทเดียวกันนะครับนี่ ตัวเชือกเนี่ยผมตอนแรกผมนึกว่าต้องมาใส่เองนะ สรุปคือเขาใส่เชือกมาให้เลยร้อยเชือกมาให้พร้อม แต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบก็มาร้อยเองอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ เพราะว่าตัวนี้มันปรับดึงเข้าดึงออกได้นะครับ ขนาดไซส์จะเป็นขนาดไซส์ baby size นะครับเพื่อนๆ ก็จะประกอบ ตามนี้เลย ตามนี้เลยนะครับ ขนาดสุทธิ เจ็ดสิบห้ากรัมนะครับผม น้ำก็จะฉ่ำๆเลยนะ โอเคครับ ตอนที่เปิดมาตอนแรกเนี่ยนะครับผม มันจะไม่ได้เปิดง่ายแบบนี้นะ มันจะไม่ได้เปิดง่ายแบบนี้ แล้วก็จะมีตัวซีลแปะไปที่หัวด้วย แต่ผมแกะออกมาแล้วนะครับผม มาลองดมกันดูความรู้สึกที่ดมเนี่ยนะครับผม ถามว่ามันต่างอะไรกับยาดมสมุนไพรทั่วๆไปไหม คือผมก็มีโอกาสในการดมสมุนไพรมาหลายหลายๆกลุ่มเนาะ ทั้งพิมเสนแล้วก็อโรมาหรืออะไรเนี่ย จริงๆก็ ก็คือยาดมเนี่ยแหละนะครับผม มันก็คือยาดมหรือว่าเครื่องหอมนี่แหละครับผม นี่คือยาดมแบบสุดสุดจมูกเลยนะก็ ก็หอมดีนะครับผมผมไม่มั่นใจว่ามันเป็นมันคือกลิ่นอะไรแต่ว่ามันเป็นความรู้สึกเหมือนกับเวลาที่ทาพิมเสน <laughs> กลิ่นเหมือนเวลาความรู้สึกเหมือนเวลาทาพิมเสนแต่ว่าหลายๆเจ้านะก็เห็นเขาบอกว่ากระปุกหนึ่งอะใช้ได้หลาย หลายเดือนหลายปีไม่รู้จริงหรือเปล่าแต่ว่า มันก็ใหญ่ดีเหมือนกันนะไม่รู้จะพกไปทำงานหรือไปไหนได้หรือเปล่าแต่ตัวผมเองอะผมดมยี่ห้อนี้อยู่นี่คนละราคากันเลยนะ อันนี้สิบกระปุกเท่ากับอันนี้กระปุกหนึ่งแต่ความรู้สึกเหมือนกับคล้ายๆกันเลยอะ เนี่ยคล้ายๆกันเลยถึงแม้ว่าอันนี้มันจะไม่ได้กลิ่น รุนแรงอะไรมากมายขนาดนั้นแต่ผมว่ามันคล้ายๆกันเลยไม่ได้ต่างอะไรกันมากนะแต่ตัวเนี้ย คือแค่ไม่ไม่ถึงเดือนกลิ่นมันก็จางแล้วไงอืมแต่มาดูกันว่าตัวนี้มันจะอยู่ได้นานเหมือนกับที่เขาบอกหรือเปล่ายิ่งเขย่ายิ่งหอมนะเห็นเขาพูดอย่างนั้น แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมเพิ่งจะแกะ จะรู้หรือไม่รู้เนี่ยก็ต้องลองใช้งานดูก่อนเนาะแต่เท่าที่ดูเนี่ยก็สมุนไพรก็โอเคนะ เป็นเครื่องหอมไม่รู้มีอะไรต่ออะไรมากมายนะแต่ก็หอมดี แต่ก็ไม่ได้หอมจนถึงขั้นแบบขึ้นสวรรค์เหมือนกับที่ชาวบ้านชาวช่องเขาพูดกันหรือว่าหอมทะลุปอดมันก็หอมมาแหละหอมพิมเสน นะหอมพิมเสนน่าจะใช่พิมเสนนะถ้าเกิดพูดผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม เขาบอกว่าวิธีการเก็บก็หลีกเลี่ยงความชื้นนะครับผมหลีกเลี่ยงความชื้นเอาไว้ด้วยนะจ๊ะสำหรับใครที่สนใจนะครับผมตัว Traditional Thai Aromatic Herbs นะครับผม Blend Baby Size ก็ไปหาสั่งซื้อกันได้เลยนะครับตัวนี้ผมได้มาก็ราคาก็เกือบ เกือบนะใช้ว่าเกือบนะเกือบห้าร้อยกว่าบาทนะครับผมลองดูแล้วกันนะนะครับผม ยาดมอันเบลอเลยนะครับผมหรือถ้าเกิดหาซื้อยากเย็นแสนเข็ญก็กลับไปใช้ <laughs> หงทองเหมือนเดิมง่ายดีนะครับผมไม่ได้ต่างอะไรกันมากมาย บ๊ายบายสวัสดีครับ